สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับชาวเกษตรกรท่านใดที่มีสวนยางนะครับหรือว่าอยากได้หางตัดหญ้าไว้ใช้งานนะครับมาหาเราได้เลยนะครับเรามีอยู่สองค่ายแนะนำซื้อได้ทั้งเงินสดและเงินผ่อนนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาแจ้งราคาพร้อมกับโปรโมชั่นนะครับอ่ะต้องขอพูดถึงหางตัดหญ้าก่อนนะครับหางตัดหญ้านะครับจะมีอยู่สองประเภทนะครับก็คือหางตัดหญ้าประเภทแบบใบมีดนะครับก็คือแบบนี้เลยนะครับมันก็จะเป็นรุ่นที่หลายๆบ้านหลายๆครัวเรือนนิยมใช้ประเภทใบมีดก็จะแตกแยกออกมาอีกก็จะมีแบบตัดแบบไหลทางตัดแบบออกออกข้างรถอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาก็จะเรียกแบบแบบใบวายนะครับแบบใบวายมันจะเหมือนกับโรตารี่นะครับแต่นั้นนะครับราคามันสูงเราไม่ได้เอาเข้ามานะครับถ้าใครสนใจนะครับเรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศไทยนะครับสดได้ผ่อนได้ดาวได้นะครับถ้ามารับที่หน้าร้านเองนะครับมีโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษนะครับลดตัวละ สองพันห้าร้อย นะครับถึงตัวละ อ่าตัวละ หนึ่งพัน นะครับถึงตัวละ สองพันห้าร้อย เลยนะครับมาเดี๋ยวคลิปนะครับผมจะรีวิวขึ้นด้านบนนี้นะครับทั้งสองค่ายทั้งสองรุ่นนะครับเราก็เอามานะครับค่ายแรกนะครับจะมีขนาดอาจจะเป็นของค่ายสยามสโตล่านะครับเครื่องตัดหญ้านะครับสยามสโตล่าตัวนี้นะครับที่ติดรถอยู่นะครับที่ติดรถยันมาสามสิบเก้าแรงอยู่นะครับก็จะมีถึงสามรุ่นสามขนาดนะครับก็จะมีหนึ่งเมตรนะครับขนาดหนึ่งเมตรยี่สิบนะครับแล้วก็ขนาดหนึ่งเมตรสี่สิบนะครับวันนี้นะครับผมขอเอามาเกินรุ่นนิดนึงนะครับเป็นตัวขนาด หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับหรือว่าหนึ่งเมตรสี่สิบนะครับระยะนะครับในในตัวตัดหญ้าเนี่ยก็จะอยู่ในระยะที่หนึ่งเมตรสี่สิบนะครับก็เหมาะสำหรับรถรุ่น สี่สิบห้าแรงสี่สิบเจ็ดแรงห้าสิบแรงนะครับอ่าห้าสิบเอ็ดแรงนะครับประมาณนี้นะครับ ยอยนะครับตัวยอยจะเป็นยอยแบบ slip slip cut นะครับรอยยอยแบบ slip cut นะครับทุก ทุกทุกตัวนะครับยอยแบบ slip cut ทุกตัวและของสยามสโตล่านะครับหัวเกียร์เขาจะใหญ่ครับ บางคนเลือกหางตัดหญ้าเลือกที่ราคานะครับบางคนเลือกหางตัดหญ้าเลือกที่ราคานะครับราคาเนี่ย เขาเลือกที่ราคามันถูกแต่ไม่ได้ดูคุณภาพไม่ได้ดูสเปคว่ามันบางครับพอมันบางทีเนี้ยหางตัดหญ้าเวลาเราใช้ไปนานๆมันกระพือนะครับอ่ะราคาของสยามสโตล่าก่อนนะครับก็ราคาหน้าร้านปกติเราส่งให้ฟรีสองร้อยกมนะครับขนาดหนึ่งเมตรนะครับขนาดหนึ่งเมตรก็จะประมาณนี้นะครับราคาจะอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับราคามารับหน้าร้านนะครับอยู่ที่ สองหมื่นสามพัน นะครับผ่อนได้ดาวได้นะครับขนาดหนึ่งเมตรยี่สิบนะครับราคาจะอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับก็จะไปใส่พวกนะครับ สามสิบนะครับสามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบหก สี่สิบนะครับก็คือเฉพาะอ่าพวกรุ่นของคูโบต้าหรือพวกยันมาก็จะเป็นสามสิบห้าแรงนะครับอ่ายันมายันมาสามสิบเก้าแรงอิสกิสี่สิบแรงพวกนี้หรือจอห์นเดียสามสิบหกแรงนะครับราคาก็จะอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับคือราคานี้คือส่งให้ฟรีนะครับส่งให้ฟรีในระยะสองร้อยกมนะครับอ่าแล้วหากมารับเองนะครับเราลดราคาให้พิเศษเลยนะครับเหลือ สองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับมารุ่นสุดท้ายตัวใหญ่นะครับเหล็กหนาๆนะครับเมตรสี่สิบหัวเกียร์ใหญ่ครับอ่ะราคาจะอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ สองหมื่น แปดพันห้าร้อย นะครับแล้วก็มารับกลับเองนะครับราคาจะอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน นะครับมารับกลับเองนะครับไม่ส่งทุกกรณีนะครับคือราคาส่วนลดหน้าร้านได้ไปพร้อมกับจอยปั่นแบบนี้นะครับไปครบชุดพร้อมใช้เลยนะครับอ่ะมาอีกหนึ่งค่ายนะครับหนึ่งค่ายนะครับก็จะเป็นของ นาซ่านะครับนาซ่าเนี่ยพอดีของสยามมันหมดเป็นบางตัวนะครับก็สั่งเข้ามาและสต็อกเข้ามาแล้ววันนี้ก็เอามารีวิวให้กับลูกค้าได้ชมกันตัวนี้จะเป็นขนาดหนึ่งเมตรครับเนี่ยขนาดหนึ่งเมตรสามารถไปใส่พวก เค อาร์ ที พวกรถรุ่น B นะครับ บี ยี่สิบสี่ บี ยี่สิบเอ็ด บี ยี่สิบเจ็ด ได้นะครับสำหรับใครที่หาฐานความกว้างไม่เยอะนะครับแล้วเหล็กของนาซ่าหนานะครับตัวนี้นะครับราคาของนาซ่าจะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับมารับกลับเองนะครับมีโปรส่วนลดนะครับให้พิเศษอีกตัวละ หนึ่งพัน นะครับก็เหลือตัวละ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับคือราคารับกลับเองส่วนขนาดหนึ่งเมตรยี่สิบครับจะเป็นตัวนี้นะครับอ่าขนาดหนึ่งเมตรยี่สิบก็อัปเกรดขึ้นมานะครับมามาดูด้านหลังนะครับอ่าหลายๆท่านอาจจะไม่เคยเห็นด้านหลังของตัวตัดหญ้า ฝาเนี่ยเปิดได้นะครับแต่แต่ว่าเวลาที่เราตัดเนี่ยผมแนะนำให้ปิดนะครับแนะนำให้ปิดไว้ซะก่อน นะครับปิดเพื่อไม่ให้อ่าเศษกิ่งไม้หรือเศษที่มันพัดเนี่ยอันเนี้ยเขาเรียกแบบใบมีดครับมันก็จะไปอย่างนี้ครับมันก็จะเหวี่ยงครับเหวี่ยงแล้วมันก็จะตัดนะครับหนาครับแล้วก็ตัวหญ้าเนี่ยมันจะไม่พันเพราะว่ามันจะมี ตัวเหล็กตัวนี้นะครับมันจะกรีดกรีดหญ้าออกตลอดนะครับฝาหลังเปิดได้นะครับสำหรับใครที่อยากเอาไปใช้ตัดลำมันตัวนี้นะครับใช้ได้นะครับหนึ่งเมตรยี่สิบนะครับขาสกีปรับได้ถึงสามรูระดับครับมามือมือกล้องดูทางนี้ก็ได้อ่า อ่าปรับได้ถึงสามรูระดับนะครับก็อยากให้สั้นอยากให้สูงนะครับก็ว่ากันมานะครับราคาจะอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับแต่ว่าเหล็กเนี่ยหนาแล้วหัวเกียร์ครับ มา หัวเกียร์ใหญ่ นะครับดูเพจครับดูแผ่นเพจครับแผ่นเพจหนามาก นะครับเหล็กโครงสร้างจับหนามากๆครับอ่าใครสนใจนะครับอ่านาซ่าก็สามารถล็อกระดับได้เวลาที่เราจะตัดหญ้าเนี่ย เราก็ต้องเอาสลักตัวตัวนี้ออกนะครับเอาสลักตัวนี้ออกเพื่อให้มันององศาเวลาที่เรา ตกหลุมตกลูกข้างหน้าอะไรต่างๆนะครับให้หญ้ามันเรียบนะครับส่วนถ้าเราไม่เอาออกนะครับสมมุติว่ารถมันกดลงข้างหน้าหางมันก็จะชี้ขึ้นนะครับประมาณนี้นะครับอ่ะราคาฝากไว้นะครับรับกลับเองนะครับมารับกลับเองก็จะอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับส่วนถ้าให้ส่งให้ฟรีสองร้อยกมก็จะอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับอ่ะเมตรสี่สิบรุ่นใหญ่สุดจากค่ายนาซ่านะครับตัวนี้เลยนะครับเปิดฝาท้ายได้เหมือนกันนะครับ ให้หน้างานที่กว้างนะครับใส่ตั้งแต่รถขนาดสี่สิบห้าแรงม้านะครับไปจนถึงห้าสิบเอ็ดแรงม้าหรือห้าสิบสี่แรงม้าของอิเซกิก็ใส่ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นคูโบต้ายันมาจอห์นเดียนะครับนิวฮอลแลนด์ใส่ได้ทั้งหมดเลยนะครับรูสลักมีทั้งรูสลักใหญ่รูสลักเล็กนะครับอ่ะขาสกีปรับได้สามระดับเหมือนกันนะครับสเปคก็ พอๆกันนะครับกับเมตรยี่สิบหัวเกียร์เท่ากันนะครับราคาก็จะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับมารับกลับเองรับส่วนลดไปอีก รับส่วนลดไปอีก หนึ่งพัน บาทนะครับก็จะอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย อ่ะเดี๋ยวมา ฟังเสียงนะครับการทำงานของตัวตัดหญ้านะครับวันนี้ผมจะปั่นบกให้ดูนะครับอ่าปกติไอ้ไอ้ตัวนี้ ไอตัวนี้นะมันจะต้องมันจะต้องเอาเอามาเกาะนะครับมามาเกาะแต่ว่า เดี๋ยวผมรีวิวเสร็จผมก็จะเอาไปตั้งไว้เหมือนเดิมนะครับก็ถือโอกาสเอามารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกัน รถติดหรือเปล่าก็ไม่รู้ อ่ะ นะครับฟังเสียงไปพร้อมๆกันนะฮะ แป๊บหนึ่งนะ อ่า อ่าประมาณนี้นะฮะ ก็ยกขึ้นนิดหน่อยครับปั่นบก เนี่ยครับ ยอยมันจะเป็นยอยแบบกันกันหญ้าพันครับมันก็จะมีปลอกนะครับเราเอามือจับไว้มันก็จะไม่พันครับหญ้า นี่คือขนาดหนึ่งเมตรนะครับ นะครับ ไม่เหวี่ยงนะครับไม่เหวี่ยงไม่ดังนะครับตัวนี้นะครับองศาถือว่า ดีเลยนะครับอันนี้จะเป็นของค่ายนาซานะครับอ่าของค่ายนาซาเราเอาเป็นรุ่นเล็กนะครับขนาดหนึ่งเมตรนะครับมาเกาะนะครับรีวิวให้กับลูกค้า เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับมาดูอีกหนึ่งรุ่นนะครับมาดูอีกหนึ่งค่ายนะครับผมแนะนำเป็นค่ายดีกว่านะครับส่วนคลิปการตัดหญ้านะครับผมขึ้นไว้ให้ด้านบนแล้วนะครับตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับมาดูของ เมตรสี่สิบนะครับที่จริงเมตรสี่สิบจะต้องใส่กับรถ รถพวกสี่สิบห้า สี่สิบเจ็ดแรงนะครับแต่บางท่านต้องการหน้าหน้างานที่กว้างก็เอาไปใส่พวกยันมาได้นะครับเพราะว่าน้ำหนักมันไม่ได้เยอะเท่าผานครับ อ่าปึ๊บ เนี่ยนิ่มเลยครับ ตัดหญ้ามันต้องได้รอบครับตัดหญ้ามันต้องได้รอบ อ่า พูดถึงนะครับเรื่องผ่อนเรื่องดาวนะใครอยากผ่อนอยากดาวนะครับอ่าถ้าเป็นลูกค้าใหม่นะครับวางเงินดาวเริ่มต้นเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับผ่อนได้นานสูงสุดถึงสี่ปีนะครับอู้น่าน่าน่าจะผ่อนเดือนละหลักร้อยนะพี่อันนะถ้าถ้าผ่อนสี่ปีเพราะหางตัดหญ้ามันมันถูกนะครับน่าจะผ่อนผ่อนได้หลักร้อยเลยถ้าผ่อนสี่ปีนะครับแต่ว่าถ้าใครอยากจะผ่อนผ่อนแบบสบายๆผ่อนสักสองปีสามปีก็ได้แต่ว่าอยากผ่อนนานๆแบบ ส่งเล่นๆนะครับก็ผ่อนไปเลยสี่ปีนะครับประมาณนี้นะครับเครดิตดีเคยเป็นลูกค้าอยู่แล้วนะครับก็ฟรีดาวน์นะครับเงื่อนไขการดาวน์นะครับเงื่อนไขการจัดดาวน์จัดแนนนะครับถือบัตรประชาชนแค่ใบเดียวนะครับไม่เคยติดเครดิตบูโรไม่เคยมีประวัติทางการเงินนะครับก็สามารถตรวจสอบเครดิตได้วันเดียวนะครับจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านได้เลยนะครับลูกค้าภาคเหนือลูกค้าภาคกลางลูกค้าภาคใต้ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเรามีบริการจัดส่งให้ทั่วไทยเลยนะครับสนใจติดต่อสอบถามมานะครับวันนี้นะครับรายละเอียดราคาผมขึ้นไว้ให้ชัดเจนทั้งสองค่ายทั้งสองขนาดแล้วก็รีวิวให้ชมแบบชัดเจนแบบจะๆนะครับวันนี้นะครับใครที่หาหางตัดหญ้าอยู่นะครับเป็นหางตัดหญ้าแบบใบมีดนะครับไม่ใช่แบบใบใบวายนะครับเป็นแบบใบมีดนะครับหางตัดหญ้าจะมีสองประเภทนะครับมีใบมีดกับใบวายแล้วก็หางตัดหญ้าแบบไหลทางนะครับอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นไฮดรอลิกนะครับเขาเรียกว่าใบวายหางตัดหญ้าแบบไหลทางนะครับสนใจติดต่อสอบถามมาครับร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีติดต่อได้นะครับที่เบอร์โทรศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งนะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรที่ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ดนะครับร้านณัฐแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีขอบคุณครับ